สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราอยู่กับครูเล็กนะคะ ครูสอนโยคะที่แบบเดินทางไปรอบโลกเลย เราเรียกว่าครูเล็กอะค่ะ เป็นครูสอนโยคะที่มีลูกศิษย์ลูกหาทั่วโลกเลย สวัสดีค่ะครูเล็ก
สวัสดีครับคุณเก๋ฮะ
ค่ะ <laughs> เป็นยังไงบ้างคะครูเล็กสอนโยคะมานานหรือยัง
เออจริงๆแล้วเนี่ยเล็กสอนมาประมาณสักหกปีห้าหกปีเองฮะไม่ได้ถือว่านานมากนัก
โอ้หกปี อืมค่ะ
เพียงแต่ว่าสิ่งที่เราสอนเนี่ยมันไม่ค่อยมีคนสอนในเมืองไทยมันก็เลยทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะก้าว ก้าวไปในเอ่อสายอาชีพนี้เนี่ยได้เร็วขึ้นฮะ
อืมค่ะ ก่อนที่จะมาอ่าเพิ่งเพิ่งเริ่มหกปีถูกต้องไหมคะ
ครับผม
แล้วก่อนหน้านี้ทำอะไรอยู่อะคะ
โอ้เยอะเลยฮะเอ่อ
เยอะเลย
ตอนสมัยก่อนเนี่ยคือตัวตัวผมเองเนี่ยเรียนศิลป์มาตลอดเรียนพวกออกแบบมาตลอดเพราะฉะนั้นงานแรกเนี่ยก็จะเป็นพวกงานเอ่อออกแบบ interior ทำพวกงานเอ่อ graphic design แล้วจากนั้นเนี่ยก็ไปทำพอจบมาก็ทำงานพวกเนี้ยมาสักสองสามปีแล้วก็ไปทำพวกเอ่อแฟชั่นโชว์
ว้าว
เป็น organize fashion show ตอนนั้นทำกับบริษัท Kudo เอ่อเจ้าของก็คือคุณธินกรอัศวรักษ์เอ่อลูกของเจ้ากอแก้วอะฮะลูกชายคุณเอ่อเจ้ากอแก้ว
อืม อ๋อ
อ่าก็ทำตรงนั้นมาได้สักปีหนึ่งแล้วก็ไปอยู่อเมริกา พอไปเสร็จก็ไปเรียนต่อก็จบก็ทำงานเป็น graphic design อยู่ที่อเมริกาประมาณสักสิบปี แล้วพอทำตรงนั้นเสร็จปุ๊บไอ้ work permit เราไม่มีเอ่อ green card หรือไม่มีไอ้ citizenship พอ work permit หมดก็ต้องบินกลับมาเมืองไทยก็
อ่าฮะ
พอกลับมาทีนี้เนี่ยผมก็ไม่อยากจะอยู่กรุงเทพ เพราะความที่ว่าพอไปอยู่นู่นเราก็เป็นอิสระ จะมากลับมาอยู่บ้านใช่จะมากลับมาอยู่กับครอบครัวเราก็รู้สึกว่า
อ่าฮะ freedom
เราก็คงทนไม่ไหว นะฮะก็เลย ไปไหนดีล่ะ ตอนนั้นก็เลยคิดว่าเอ้ยถ้าตัวเองเนี่ยชอบเมืองเหนือ ตอนสมัยเรียนมาเที่ยวเชียงใหม่แล้วรู้สึกชอบอยากจะมาอยู่เมืองเหนือก็เลยตัดสินใจไปอยู่ปาย
อ๋อไป
ไปอยู่ที่ปายฮะใช่ที่แม่ฮ่องสอน
ในห้องสอน
ก็ตอนแรกเนี่ยคือตั้งใจว่าจะไปซื้อเกสต์เฮาส์ก็ขายบ้านขายช่องที่อเมริกาแล้วก็ ลงมาจะซื้อเกสต์เฮาส์ปรากฏว่าพอขายทุกอย่างเรียบร้อยกลับมาถึงเขาบอกไม่ขายแล้ว
อ้าว
ก็เลยเคว้งเราก็เลยเคว้งไปพักหนึ่งใช่ไหมฮะ
อ่าฮะ
พอดีมันมีร้านกาแฟอันหนึ่งเนี่ยเขาจะเซ้ง เราก็ไปดูดูเออทำเลก็โอเคนะ แล้วก็เลยเซ้งเข้ามาปรากฏว่าจริงๆไม่ต้องเซ้งหรอก เพราะว่าเราเช่าที่เขาเพราะยังไงเราก็ไอของที่เขามีเนี่ยเรารื้อทิ้งหมดเลยแล้วทำใหม่ ก็เลยไม่รู้ว่าจะเสียค่าโง่ไปตอนนั้นนะก็เซ้งแล้วก็เอ่อทำขึ้นมาชื่อว่าร้าน Wishing Well
เอาวิชวล
ฮะก็คือเป็นร้านกึ่งแม่มดนะฮะก็เป็นสไตล์แม่มดก็เป็นร้านกาแฟแบบ
อ่าฮะ
spiritual coffee shop ก็คือเรา
อ๋อ
set energy ในในร้านให้เป็น spiritual หน่อยก็ คือตัวเองเป็นคนชอบเรื่องของ magic เรื่องของ witchcraft เรื่องของแม่มดแม่มดอย่างเงี้ยตอนอยู่อเมริกาแล้วก็ศึกษาเรื่องพวกนี้มาพักหนึ่ง
อืม ค่ะ
นะทีนี้พอมาเปิดร้านเนี่ย นะก็ ตอนนั้นเนี่ยที่ปายมีร้านกาแฟอยู่สองร้านก็คือร้านผมกับอีกร้านหนึ่งก็คือร้าน All About Coffee ซึ่งเขาอยู่มาก่อนแล้ว
อ่าฮะ อ่าฮะ
ทีนี้ตอนตอนที่ผมอยู่อเมริกาเนี่ยผมจะชอบทำอาหารคือจะดูในเอ่อยู มันไม่มี YouTube สมัยก่อนมันจะมีพวกเอ่อ Food Channel Network Home Garden อะไรพวกเนี้ยเราก็จะชอบของพวกเนี้ย
Channel นะ อ่าฮะ
ก็เลย อาศัยความชอบตรงนั้นก็เลย create ขึ้นมาเป็นร้าน vegetarian
อ๋อ
แต่คือไม่ได้โฆษณาว่าเป็น vegetarian
อ่าฮะ
แต่ว่า คือคนก็พอเขาเข้ามาสั่งอาหารเนี่ยเขาก็จะไม่ได้คิดถึงเนื้อสัตว์
อ่าฮะ
เพราะเราไม่ได้ทำแบบว่าสไตล์จะต้องอย่างนี้คืออาหารเนี่ยมันดีไซน์โดยที่ไม่ต้องมีเนื้อสัตว์
อ่าฮะ
แต่ไม่ใช่ว่าเอาข้าวกะเพราหมูแล้วจะต้องมาเปลี่ยนหมูเป็นเต้าหู้มันไม่ใช่อย่างนั้นคืออาหารเนี่ยมันดีไซน์ขึ้นมาเพื่อที่ว่าไม่จำเป็นจะต้องใช้เนื้อสัตว์แล้วก็ไม่ต้องอ้างอิงกับเนื้อสัตว์ก็คือเป็นเป็นอาหารโดยที่เป็นอาหารตัวของมันเองก็ทำอย่างนี้มาแล้วเค้กเนี่ยสมัยก่อนเนี่ย
อ่าฮะ อือฮึ อืม
ขาย ตัวผมเองก็เป็น artist ใช่ไหมเวลาทำเค้กเราก็ต้องทำให้
อ่าฮะใช่
civilize เราก็ต้องทำให้แบบเก๋เลิศ
อ่าฮะเก๋เลิศ
เค้กก้อนหนึ่งเสร็จเราก็จะต้องมีซอสที่กินกับเค้กใช่ไหมแต่ละเค้กแต่ละก้อนเนี่ยก็จะมีซอสที่แตกต่างกันแล้วก็จะประดับกันซะมโหฬารขายเจ็ดสิบบาท
<laughs> ได้กำไรไหมคะ
ก็ทำมาสามปีไม่เคยมีเงินเก็บ <laughs> ก็นั่งงงเหมือนกันนะว่าเอ๊ะ เงินมันไปไหน ทำมาสามปีเงินไม่มีฮะ
ไม่มีไม่มีเลยเหรอคะ
ไม่มีคือจ่ายลูกน้องได้นี่ก็บุญแล้ว
อืม
ทั้งนั้นที่ร้านก็คนแน่นนะแล้วก็คือตัวผมเองเนี่ยไม่ใช่คนทำธุรกิจคือตัวเองไม่ตัวเองเป็นฟรีแลนซ์มาตลอด
อ่าฮะ
แล้วอยู่ๆมันต้องมานั่งทำธุรกิจเนี่ย ก็มีเอ่อ manager คนหนึ่งเนี่ยนะเขาคุมนะดูหน้าร้านด้วยเขาจะจดเลยว่ากาแฟวันนี้เนี่ยคาปูชิโน่ขายได้กี่แก้วเอ็กซ์เพรสโซ่ขายได้กี่แก้วลาเต้ขายได้กี่แก้วอาหารขนมกี่ชนิด
อ่าฮะ
รายรับเท่าไหร่รายจ่ายเท่าไหร่เสร็จแล้วเราก็มานั่งมองเออเก่งออมเก่งเก่งเออแล้วกูจะเอามาทำอะไรวะ
ยาวมาก เออ
ก็มามองคือมองตัวเลขเราก็ตีโจทย์ไม่แตกว่าไอ้ตัวเลขเนี้ยเราเอาจะมาทำอะไรได้คือถ้าเกิดจะให้มาลด
เออเออ
ค่าใช้จ่ายด้วยการตัดวัสดุ ลดลดคุณภาพวัสดุเราก็ทำไม่ได้
เออเออ ไม่ได้อ่าฮะ
ถ้าเกิดจะให้ขึ้นราคา เราก็ทำไม่ได้อีก
อ่าฮะ
ใช่ไหมเราก็ทำใจไม่ได้เพราะว่ากลัวว่าเดี๋ยวคนจนไม่มีจะไม่สามารถที่กินของเราได้
อ่าฮะ จะหายไป อ่าฮะ ค่ะ
ใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ย มันก็ติดอยู่ตรงนี้ก็เลยไปไหนไม่ต่อไม่ได้ถ้าจะให้ลดคุณภาพไม่ทำซะเลยดีกว่าก็เลยตัดสินใจ
อ่าฮะ หยุด
หยุดแล้วก็ เอ่อไปเรียนต่อไปอินเดีย เพราะตอนนั้นก็คิดว่า เอ๊ะตัวเราเนี่ยทำมาหลายอย่าง แล้วก็จะเปลี่ยนงานทุกๆสองปี ทุกๆปีสองปีเนี่ยเปลี่ยนงานคือไม่ใช่เปลี่ยนบริษัทนะ
อ๋อ
ข้ามสายงานไปเลย
เหมือน auto automatic
ใช่ฮะคือข้ามสายงานไปเลยคือจาก
อ๋อ
interior มาทำงานกราฟิกกราฟิกมาทำแฟชั่นโชว์
ปิก โชว์แฟชั่นโชว์
แฟชั่นโชว์ก็ไปกลับไปทำกราฟิกไปทำพวกงานเว็บไซต์เสร็จกลับมาทำ coffee shop
อ่าฮะ
ก็เลยมานั่งคิดว่าเอ๊ะตลอดเวลาที่ผ่านมาเนี่ยเราเปลี่ยนงานบ่อยเราเป็นคนขี้เบื่อแต่สิ่งหนึ่งที่เราไม่เคยเปลี่ยนเลยเนี่ยคือฝึกโยคะเราฝึกมาเออจะยี่ยี่สิบกว่าปีแล้วจนถึงทุกวันนี้เนี่ยฮะก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยถ้าอย่างนี้เนี่ยเราไปเรียนให้มันจริงจังเลยดีกว่าพอกลับมาเอ่อพอกลับมาถึงเอ่อไปอยู่อินเดียหกเดือนก็เที่ยวไปทั่วด้วยแล้วก็อะไรด้วยคือเรื่องของเรื่องคือแฟนเสียที่จุดนี้นั่นคือแฟนเสียไงแฟนที่มาด้วยกันจากอเมริกาเนี่ย
อ่า อืม
ก็มาอยู่แล้วแฟนก็เป็นมะเร็งเสร็จแล้วเราก็รู้สึกว่าแล้วเราจะอยู่ยังไงคนเดียวชีวิตไม่เคยอยู่คนเดียวมาสิบสามปี
อืม
แล้วเขาก็จะเป็นคน support เรามาตลอด
ค่ะ
ใช่ไหมคือเขาทั้ง support ทั้ง emotional ทั้งเรื่องอารมณ์เรื่องจิตใจเรื่องการเป็นอยู่
ค่ะ
แม้แต่ค่าเช่าบ้านการกินอะไรอย่างเงี้ยคือจะต้องมีเขาอะถ้าไม่มีเขาเราก็อยู่ไม่ได้ใช่ไหมฮะ
อืมเหมือนเป็นเงาตัวติดกันอยู่ตลอดเวลา
ใช่คือเราพึ่งพาเขาอยู่ตลอดเวลาใช่ไหมฮะทั้ง finance ทั้งเรื่องเงินเรื่องอะไรทุกอย่างเนี่ยคือคือตอนนั้นเนี่ยดูแลตัวเองไม่ได้บอกตรงๆเลยใช่ไหมฮะจนแฟนเสียเนี่ยแล้วเราก็เฮ้ยแล้วฉันจะอยู่ยังไงตอนแรกก็คิดว่าจะฆ่าตัวตายตามแฟนใช่ไหมแต่เราก็ยังฆ่าไม่ได้เพราะว่าต้องดูดูแลแฟนก่อนถ้าเราตายไปเนี่ยแล้วแฟนจะทำยังไงใช่ไหมตอนนั้นแฟนป่วยมันก็ต้องมีคนดูแลเสร็จพอมีวันหนึ่งเนี่ยก็นั่งคิดว่าเฮ้ยเอาไว้รอแฟนตายก่อนแล้วเราค่อยว่ากันใช่ไหมแต่ก่อนขอก่อนที่ฉันจะฆ่าตัวตายฉันขอไปเที่ยวก่อน
อ่าอ่าอาอ๋ออืม อ่า อ่าฮะ อ่าฮะ อ่าอ่าอ่า
ก็คิดอย่างนั้นนะว่าเออฉันจะไม่อยู่แล้วเมืองไทยฉันจะไปตลอนแล้ว
ใช้ชีวิตให้คุ้มก่อน
แล้วใช้ชีวิตให้คุ้มก่อน
ก่อนจะลาโลกอะไรอย่างนี้
ใช่ไหมแล้วถ้าเงินหมดแล้วเราก็กลับมาบวชคือเป็นพระไม่ต้องใช้เงินไงใช่ไหมฮะ
อ่า <laughs> เอามีความคิด
เรามีความคิดตอนนั้นเริ่มเริ่มคิดได้ไงว่าเป็นพระอ๋อถ้าเกิดว่าเที่ยวให้เงินหมดถ้าเงินหมดแล้วก็บวชเป็นพระพระไม่ต้องใช้เงินจบเออชีวิตง่ายๆใช่ไหมฮะ
ความไม่ต้องใช้เงิน เออ
เสร็จก็
เรียนโยคะ
ก็ไปเรียนโยคะพอกลับมาเราก็ไม่รู้จะทำอะไรแม่ก็ถามว่าเนี่ยไปขายขายร้านแล้วเนี่ยแล้วจะมาทำอะไรกินเพราะปกติก็ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้อยู่แล้วแล้วพอมีร้านก็แม่เขาก็คิดว่าร้านเนี่ยมันมัน
อ่าฮะ ได้กำไรเยอะอ่าอ่า
support อะไรเราบ้างอ่ะแล้วตอนนี้มาขายร้านแล้วฉันจะลูกจะทำอะไรกินเราก็บอกว่าไม่รู้แม่รอให้กลับจากอินเดียก่อนแล้วค่อยถามแล้วกันเพราะตอนนี้ไม่รู้
อ่าฮะ อ่าฮะ
ก็ไม่รู้จริงๆอ่ะตอนนั้นใช่ไหมฮะ
อ่าฮะค่ะ
เสร็จพอกลับมาเสร็จทำอะไรล่ะ เงินก็ขายร้านไปแล้ว
อ่าฮะ
แฟนก็ไม่มีแล้ว สามีก็ไม่มีแล้ว เหลือหมาสองตัว
ค่ะ
ใช่ไหมชีวิตตอนนั้นก็เหลือหมาสองตัวกับเงินนิดหน่อย
อ่าฮะ
ก็เอาทุกอย่างมาแบบนโต๊ะเลย ว่าเราทำอะไรได้บ้าง
อืมวางแผนชีวิตเลย
ก็พอกลับมาแล้วเราก็มานั่งดูว่าทำอะไรเราทำอะไรได้บ้าง เพราะตอนนั้นจะให้ทำไงเริ่มต้นชีวิตใหม่ที่สี่สิบตอนนั้นอายุสี่สิบแล้วเนี่ย
อ๋อเหรอ
ฮะแล้วเราจะเริ่มต้นชีวิตใหม่ยังไง ตอนนั้นไม่มีไม่มีอะไรเลย
อ่าฮะ
เสร็จก็มานั่งดู ก็เออถ้าคิดว่าเราอยู่ปลาย คนรู้จักเราเยอะ งั้นเราทำเห็นเขาทำไอ้พวกสบู่ไอ้แชมพูล้างจานขายไอ้สบู่ล้างจาน
อ่าอ่าอ่า
ใช่ไหมฮะเราทำน้ำยาล้างจานเออทำน้ำยาล้างจาน
น้ำยาล้างจาน
ก็ทำน้ำยาล้างจาน เขาบอกว่าฟาร์มไอเอ่ออะไรนะฟาร์มหนอนไอเขาเรียกไส้เดือน
อ่าไส้เดือน
ฟาร์มไส้เดือนเอ้ย ถ้าฟาร์มไส้เดือนมันไม่ลงทุนครั้งเดียว แล้วจากนั้นเราก็เก็บกินให้ไส้เดือนเนี่ยมันเอาเอากันแล้วมันก็ออกลูกออกหลาน เราก็เก็บกินตรงนั้น
<laughs>
ใช่ไหมเออ มันก็น่าจะได้นะ แล้วเดี๋ยวแบ่งกันกับไอ้คนสวนที่มาเช่าที่เราทำนา
เออ
ให้เขาไปหาผงหาผักมาเลี้ยง เออ แล้วเราแล้วเราแบ่งตัวกัน
เออ
อ่า ก็เลยทำฟาร์มหนอน อ่า ตอนนี้ก็ฟาร์มไส้เดือน
ไส้เดือนน้ำยาล้างจาน
น้ำยางล้างจาน แล้วก็ไปเรียนทำเครื่องเงิน
เออทำเครื่องเงิน
ตอนนั้นก็ทำเครื่องเงินก็คือ
อ่าฮะ
คือออกแบบจิวเวลรี่เอง แล้วก็ทำทุกอย่างเองหมด
ค่ะ
ตั้งแต่รีดเงินเอง หลอมเงินเองฝังฝังพลอยเองอะไรทุกอย่างก็ทำเอง
โอ้ พลอยเอง
ก็มีสามแล้ว
สามธุรกิจแล้วนะเบเกอรี่อ่ะสี่โอ้โห
ทำเบเกอรี่สามธุรกิจแล้วเบเกอรี่ เบเกอรี่ก็ตอนนั้นก็คือตอนที่มีร้านอยู่เนี่ยเราก็ทำเบเกอรี่เอง
อ่าฮะ อ่าฮะ
ทำเองทุกอย่าง ตอนนั้นก็คือชื่อเสียงตรงนี้เรามีอยู่ แล้วก็อีกอันนึงก็คือโยคะ
โยคะ
คือห้าอย่างนี้คือทำพร้อมกันหมดเลยในเวลาเดียวกัน ตั้งแต่นั้นมาเนี่ยก็เลยพอมาเริ่มสอนโยคะ โยคะเริ่มดีขึ้น
อ่าฮะ
ไอ้งานอย่างอื่นเนี่ยมันก็เลยซาไป
ลดลงไป
ก็เลยมาเหลือโฟกัสอยู่ที่โยคะ แล้วจนมาจนแฟนคนใหม่
อืม
นะเขาก็ชวนลงมาอยู่เชียงใหม่
อืม
พอตอนที่ลงมาเชียงใหม่เนี่ยใช่ไหมก่อนที่จะลงมาย้ายลงมาอยู่เชียงใหม่เนี่ยก็ลงลงมาทำเหมือนกับมาลองใช้ชีวิตอยู่บ้างลงมาอาทิตย์เอ่อเดือนละอาทิตย์อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมฮะแล้วเราก็ไปตามสตูดิโอไปเล่นโยคะไปฝึก
อ่าอ่า ค่ะ
พอไปที่สตูดิโอหนึ่งเนี่ยชื่อ Wild Rose เขาก็ถามตอนพอเราจ่ายเงินเช็คอินเสร็จเขาก็ถามว่า you ชื่ออะไรบอกชื่อเล็กอ๋อ you เล็ก from Pai
ว้าว
อ้าว
<laughs> มีคนรู้จัก
แล้วบอกว่าแล้ว you รู้ได้ยังไงคือไม่ได้บอกอย่างอื่นเขาเลยนะบอกแค่ว่าเราชื่อเล็ก
อ่าฮะ อ่าฮะ
แล้วเขาก็ assume เลยว่าเราคือเล็กจากปาย
เกิดเล็กไป
อ้าวแล้วเราบอกว่ารู้ได้ยังไงเขาบอกมีนักเรียนเขาคนหนึ่งเนี่ยขึ้นไปที่ปายแล้วก็ไปเรียนกับเรา
อ่าฮะ
แล้ว เขาก็บอกลงกลับลงมาเขาก็มาคุยให้สตูดิโอนี้ฟังว่าที่ปายเนี่ยมีครูคนหนึ่งเนี่ยสอนหยินโยคะใช่ไหมฮะ
อืม
แล้วตอนนั้นตอนนั้นเนี่ยคือมันยังไม่มีใครรู้จักหยินโยคะเท่าไหร่
ใช่
ก็พอมาสอนเขาก็เลยบอกเนี่ยถ้าอยู่มานะมาสอนที่นี่ไอเราก็เฮ้ย เหมือนกับเจเออจักรวาลจัดสรรพอเราตั้งใจจะมาอยู่ปายปุ๊บสตูดิโอก็อินไว้เราไปสอนเชิญเราไปสอนเฮ้ยถ้าทางจะ
สอนเออ
work มาอยู่เชียงใหม่ถ้าทางจะ work เสร็จ สตูดิโอเดียวไม่พอไปอีกสตูดิโอหนึ่งก็ไปเล่นอีกสตูดิโอหนึ่ง เขาก็พูดเหมือนกันอย่างนี้เลย
โอ้โห
คือเขารู้จักเราก่อนที่เราจะลงมาอีก
เออ
แล้วเราก็เอ๊ะเราอยู่แต่ในปายปายมันเหมือนกับว่าอยู่ใน
กลุ่มเล็กๆวงเล็กๆอืม
โลกเป็นเหมือนกับ bubble อยู่ในภูเขาอย่างเงี้ยใช่ไหมตัดขาดโลกภายนอกแล้วอยู่ๆคนที่เชียงใหม่เขารู้จักเราได้ยังไง
อ่าอ่าอ่าค่ะ อ่าฮะ
ใช่ไหมแล้วไม่ใช่ว่าอยู่ที่ปายแล้วนักเรียนเราจะเยอะแยะใช่ไหมสี่ห้าคนแต่ส่วนมากจะเป็นพวกนักท่องเที่ยว
อือฮึ อืม
ก็เลยตั้งแต่นั้นพอคิดว่าเอ้ยอย่างนี้เนี่ยแสดงว่ามันมีหนทางที่จะมีชีวิตอยู่มีสามารถที่จะหากินได้ในเชียงใหม่
ชีวิต อือฮึ
ก็เลยโอเคบอกแฟนว่าโอเคย้ายลงมา
อือฮึ
ก็เลยย้ายพอย้ายลงมาเนี่ยก็เลยเริ่มต้นชีวิตสอนที่เชียงใหม่
ค่ะ
พอเป็นเริ่มเป็นแบรนด์ของเราคนเริ่มรู้จักเราในนามของหยินโยคะปุ๊บเนี่ยแล้ววันนั้นนี่มันก็จะมี โยคะ festival ที่กรุงเทพ แล้ว เขาก็เลยเชิญเราไปสอน
อืม
ตั้งแต่นั้นมาเนี่ยพอเราเริ่มสอนปุ๊บคนก็เห็นเป็นความแปลกใหม่
ค่ะ
พอเห็นเป็นความแปลกใหม่ปุ๊บเขาก็ขอให้จัดกลุ่มสอนให้เขาหน่อยอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมเราก็เริ่มเป็นที่รู้จักตั้งแต่ตรงนั้นมา
อืม
พอเป็นเริ่มเป็นที่รู้จักตรงนั้นมาปุ๊บเนี่ยเราก็สอนโฟกัสอย่างเดียวเลยที่หยินโยคะก็หยิน transform เนี่ยนะเราก็ผมก็จะเอาเรื่องของจิตใต้สำนึกเรื่องของระบบเนื้อเยื่อเรื่องของเอ่อ
อืม
พลังงาน
ค่ะ
นะเข้ามารวมกันเป็นศาสตร์เดียวกัน ก็คือทำยังไงให้เราจะรู้สึกว่าพลังงานเนี่ยมันเคลื่อนอยู่ในร่างกาย คือถ้าเกิดว่าพลังงานเนี่ย ที่ในร่างกายเนี่ยมันติดขัด
อืม
ชีวิตเราก็ติดขัดข้างนอก
อ
เพืราะมันเป็นสิ่งเดียวกันโลกภายนอกเนี่ยเป็นผลสะท้อนจากโลกภายในของคุณใช่ไหมฮะพอเราเริ่มเข้าใจในศาสตร์นี้ปุ๊บเนี่ยเราเริ่มที่จะเอ่อพัฒนาไอ้ความเข้าใจในเรื่องของชีวิตแล้วก็โยคะเนี่ยเข้าด้วยกันในทุกๆศาสตร์เลย
ม อ่าฮะ
ฮะ
อืม
มันเราตั้งแต่นั้นมาเนี่ยก็เริ่มที่จะมาทำหยินโยคะ จริงแรกๆเนี่ยก็จะต้องเหมือนกับว่าเราต้อง introduce สิ่งใหม่ๆเข้ามามันก็ต้องเริ่มต้นใหม่
อือฮึแต่มันก็น่าสนใจแล้วก็เราก็ศึกษาเพิ่มเติมใช่ไหมคะ
ทุกอย่าง ใช่ครับคือสิ่งที่ผมทำเนี่ยเป็นความรู้ที่ตัวเองชอบที่จะศึกษา
อืม
จะไปคือผมเองเนี่ยตั้งแต่เด็กๆแล้วเนี่ยจะไม่ชอบศึกษาอะไรที่ตัวเองไม่ชอบ
อืม
ตอนอยู่ลงตอนอยู่อัสสัมเนี่ยก็จะตกประจำเพราะว่า
โรงเรียนอ่ะ ไม่ชอบ
จะไม่ทำการบ้านเลขจะไม่ทำการบ้านภาษาอังกฤษจะไม่ทำอันนี้เลยจะทำแต่พวกงานศิลป์อ่าพวกงานศิลป์พวกนี้จะดีเพราะฉะนั้นอะไรที่ไม่ชอบเนี่ยอย่ามาบอกให้ทำ
อ่าฮะ ไม่ทำ
ไม่ทำ
โอเคค่ะ หลังจากนั้นค่ะพอเราเปิดอ่าหยินโยคะที่เมืองไทยแล้วแล้ว
ฮะ
ครูเล็กอะค่ะมีโอกาสไปต่างประเทศได้ยังไงคะ
ก็คือ คือผมตั้งเป้านะ
อ๋อมีเป้าอ่า
ตั้งแต่คือทุกปีเนี่ยเราคิดอยู่แล้วว่า ปีแรกที่เริ่มมาสอนเนี่ยคือเราต้องหาประสบการณ์การสอน
ค่ะ
ใช่ไหมปีแรกก็หาประสบการณ์การสอน ปีที่สองต้องไปเรียนเพิ่มเติม
อ๋อ
ในสิ่งนี้ปีที่สามจะต้องมาเป็นครูเก่งให้ได้
เก่งให้ได้
ปีที่สี่จะต้องออกเมืองนอก ปีที่ห้าจะต้องมีชื่อเสียง
ค่ะ
ปีที่ห้าจะต้องมีชื่อเสียง ปีที่หกจะต้อง go inter
อ๋อ
แล้วแต่ละเป้าแต่ละปีแต่ละปีเนี่ยมันก็จะเป็นอย่างนี้
คือเป็นไปตามที่เป้า
จะเป็นไปตาม step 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 อย่างนี้เป้าอะไรเราตั้งไว้ตั้งแต่แรกคือ
อื ม
แล้วก็ไม่ใช่ว่าพอเราตั้งเป้าแล้วนี่เรา มุ่งอะไรอย่างนี้นะ คือเราก็ทำตัวปกติ แต่เรามีเหมือนกับมี direction อยู่ในหัวฮะว่าเราจะไปทางไหน
อ่าฮะ เหมือนมีมีทางที่เราจะเดินออกไปอืม
ใช่ใช่ฮะคือแล้วมันก็ไปของมันเองชีวิตมันก็จะไปตามนั้นของมันไม่ใช่ว่าเราพยายามนะฮะแต่ว่ามันไปตามนั้นของมันจากจากที่เราเป้าที่เราตั้งอะฮะ
อืม อืมค่ะ ตอนนี้คุณเล็กอ่าสอนไปกี่ประเทศแล้วอะคะ
ตอนนี้เล็กสอนมีเอ่อจีน
จีน
มี ฟิลิปปินส์ บาหลี อินโดนีเซีย มีสวิตเซอร์แลนด์ สเปน
อ๋อ
ฟิลิปปินส์ เอ่อแล้วปีนี้ก็จะไปญี่ปุ่น เกาหลี นะแล้วปีหน้าอาจจะมีโคเปนเฮเกนเข้ามาอีก
อ๋อค่ะ
นะคือปีนี้นี่อย่างปีเฉพาะปีนี้ปีเดียวเนี่ยก็เดินทางสิบประเทศ
สิบประเทศอ๋อ
ฮะ
ยอดเยี่ยมมาก
ก็ ก็คือมันเป็นเป้าที่เราตั้งไว้อะนะฮะเพราะว่าตอนที่อยู่ปายนี่เราก็เห็นพวกฝรั่งเขาเข้ามาเที่ยวเมืองเขามาเที่ยวแล้วเขาก็สอนโยคะเราก็คิดอยากเป็นอย่างนั้นบ้างจังเลยอยู่
อ่าฮะ อืม
มาเที่ยวแล้วอยู่ก็สอนแล้วอยู่ก็ make money คือสมัยก่อนจนใช่ไหมเราก็อยากจะเที่ยวแล้ว
อ่า เที่ยว
ทำยังไงได้ที่เราจะเที่ยวด้วยการหาเงินด้วย
อ่าฮะ
ตรงนั้นก็เลยเหมือนกับเป็นเป็นเป็นแนวทางของเราตั้งแต่ตอนนั้นมาเนี่ยก็เลยเป็นทิศทางที่เราเราอยากจะไปทางด้านนี้
อืมค่ะตอนนี้ก็เลยแบบได้
ฮะ
ท่องเที่ยวด้วยได้ทำงานด้วยร่างกายแข็งแรงด้วย
ใช่ครับ
ได้ช่วยเหลือผู้อื่นด้วย
ใช่ครับ
หุยยอดเยี่ยมที่สุดเลยเออจะ
เห็นไหมเป็นอาชีพ อาชีพในฝันเลยเนาะ
<laughs> จะเนาะโอ้แบบ
<laughs> ใช่ไหม
หลายคนที่แบบต้องการที่จะเป็นอย่างเงี้ยคือ เก๋อะค่ะอยากให้คุณเล็กอะค่ะฝากถึงนักล่าฝันที่เขากำลังตามหาความฝันของตัวเองว่าเฮ้ยจะทำยังไงดีจะเริ่มต้นยังไงดีอะค่ะ
ครับผมนะสำหรับตัวเล็กเองเนี่ยนะ เอ่อ จะเรียกว่าล่าฝันตอนนั้นเนี่ยก็ไม่ได้เพราะว่าตอนนั้นเนี่ยคือหลังมันชนฝาแล้วอะ
ไม่ทำก็ไม่ได้ละ
ไม่ทำก็ไม่ได้ทีนี้แต่เรามาดูว่า อะไรที่ตัวเองรักที่สุด
อ๋อ
อะไรที่ตัวเองทำมาโดยที่ไม่ต้องมีคนบอก
อ่าฮะ
ใช่ไหมสมัยก่อนทำ graphic design เนี่ยเราชอบงานอันนี้ก็จริงนะแต่มันมันก็ยังไม่ใช่อ่ะ ใช่ไหมยังไงต้องไปนั่งง้อชาวบงชาวบ้านนี่มันก็ไม่ใช่เรา แล้วก็มาลองมาดูว่าเออโยคะเนี่ย เราฝึกมาแล้วสิบกว่าปีนะแล้วก็เป็นสิ่งเดียวที่เราฝึกโดยที่ไม่มีใครมาบังคับให้เราทำแล้วเกิดว่าไอ้สิ่งที่เราชอบเนี่ยมัน
อืมค่ะ
make money ด้วยล่ะ
อือฮึ
ใช่ไหมถ้าสิ่งที่เราชอบเนี่ยมัน make money ด้วยล่ะมันจะดีไหม
เออใช่
ใช่ไหมผมก็คิดอย่างนี้จริงๆคือเป็นคนที่คิดไม่ไม่ไม่เยอะ
คิดไม่เยอะ
เอาคิดว่าหนึ่งตัวเองชอบอะไรทำอะไรแล้วก็ทำตรงนั้นดีกว่า
อ่าฮะ
ใช่ไหมไอ้ตรงนี้เนี่ยผมว่าเป็นคีย์หลักเลย
อ่าฮะ
นะในการที่ว่าอยู่จะสำเร็จหรือไม่สำเร็จ บางทีเนี่ยบางคนทำในสิ่งที่ตัวเองไม่ชอบ ถึงแม้จะมีเงินเยอะมากมายแค่ไหนเนี่ยมันก็ยังไม่เติมเต็มชีวิต
ยังไม่มีความสุขข้างในข้างในใจอืม
ใช่ครับใช่ฮะอย่างของผมทำตรงนี้เนี่ยลองคิดดูแล้วกันว่า คุณไปสอนโยคะ คุณได้เงินด้วย คุณได้สุขภาพตัวเองด้วยเพราะคุณจะต้องมี self practice ด้วยใช่ไหมฮะ
ใช่
แล้วเสร็จแล้วเนี่ยพอจบคลาสนักเรียนเดินเข้ามาบอกคุณว่าชีวิตเขาเปลี่ยนไป
อ่า
ชีวิตเขาดีขึ้น แล้วคุณจะรู้สึกยังไง
มันมีความสุขใจอยู่แบบลึกๆนะ
ใช่ไหมฮะ สิ่งหนึ่งเนี่ยที่ผมมองเลยว่ามันจะต้องมีเครื่อง drive มันจะต้องมีตัว
อืม
drive บางตัวเนี่ยที่จะทำให้คุณเนี่ยเดินหน้าทำบางสิ่งบางอย่าง
อ่า
drive นั้นเนี่ยคืออะไร ใช่ไหมของผมเนี่ยตอนตอนที่เปิดร้านกาแฟเนี่ยถึงบอกไงว่า อย่ามาให้ฉันลดต้นทุน เพราะฉันจะขายของดี
ทำไม่ได้
อย่ามาให้ฉันเพิ่มราคาเพราะว่าคนที่มากินมันเพื่อนฉันทุกคน
<chuckles> ราคา ทำไม่ได้ <chuckles>
แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่ drive ที่ยอมทำต่อไปสามปีโดยที่ไม่มีเงินเข้ามาเป็นตัว drive เนี่ย
อ่าฮะ
คือคำชมจากลูกค้า
อืม
ใช่ไหมเขามากินแล้วเขาบอกโอ้โหนี่เป็นเค้กที่อร่อยที่สุดเท่าที่เขาเคยกินมาเลย แล้วไม่เชื่อว่ามันมาแฝงตัวอยู่ในปาย
อ่าฮะ
ตรงนี้เนี่ยเป็นเครื่อง drive ของผมนะฮะทำให้ผมเนี่ย
อ่า
อยากจะทำให้มันดีขึ้น โดยที่ตัวเองไม่ได้คิดเรื่องเงิน
อืม
จนมาสอนโยคะ สิ่งที่ตัวเองต้องการคือทำยังไงให้นักเรียนที่เราสอนเนี่ยชีวิตเขาเปลี่ยนชีวิตเขาดีขึ้น
อ่าฮะ
พอตรงนี้ปุ๊บเนี่ยไอ้เรื่องเงินกลายเป็นเรื่องขี้ปะติ๋วแต่มันเข้ามาเองนะ
อ่าฮะ
ใช่ไหมมันเข้ามาเอง เรื่องเงินกลายเป็นเรื่องขี้ปะติ๋ว
ก็คือทำในสิ่งที่รักก่อน
ใช่แล้วสิ่งที่รักนั้นเนี่ยก่อประโยชน์ก่อประโยชน์
อือฮึ ก่อประโยชน์
กับคนอื่นคนรอบข้างเรายังไง
อืมแล้วเงินมันก็จะตามเข้ามาหาเราเอง
ใช่ฮะใช่
อือฮึ
คือเงินเนี่ยมันสำคัญแน่นอนนะไม่มีนี่เพียงแต่ว่าเข้าใจไว้เลยว่าเมื่อเราทำสิ่งที่รัก
อืม
เราทำสิ่งนั้นให้เต็มที่เดี๋ยวมันเงินมันเข้ามาเอง
อืมค่ะวันนี้นะคะก็คือเราก็จะได้ข้อคิดจากพี่เล็กไปแล้วครูเล็กไปแล้วนะคะก็คือหนึ่งให้คุณหาสิ่งที่คุณรักก่อนว่าคุณรักที่จะทำอะไรแล้วหาตัวขับเคลื่อนหรือ drive ที่ครูเล็กบอกนะคะว่าเราจะทำสิ่งนั้นเพื่ออะไรแล้วเงินนะคะมันจะตามมาเองแต่อย่างน้อยๆค่ะถ้าคุณได้เริ่มแล้วอ่ะอย่างน้อยคุณก็สุขใจที่ได้เริ่มกับมัน
ใช่ ใช่ครับ ฮะ
อย่างน้อยคุณสำเร็จได้หนึ่งก้าวแล้วนะที่คุณเริ่มนะคะวันนี้รายการ
ใช่ฮะ
Dream it Do it นะคะก็ขอขอบคุณครูเล็กโยคะนะคะเราเรียกว่าเป็นครูสอนโยคะระดับโลกนะคะ
โอ้ขอบคุณมากเลยครับฮะขอบคุณครับสมพรปากครับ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 
ที่ให้เกียรติกับรายการของเรานะคะขอบคุณค่ะ <laughs> เรา <laughs> ขอบคุณค่ะ
<laughs> ขอบคุณมากครับขอบคุณครับท่านผู้ชม
สวัสดีค่ะ
ขอบคุณที่ติดตามชมรายการของเรานะคะ ถ้าเกิดว่าไม่อยากพลาด
แรงบันดาลใจดีๆในการตามหาความฝันอย่าลืม
กด subscribe